สวัสดีครับ ผมกลับมากับการอธิบายการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ในสัปดาห์ที่10นะ และ สัปดาห์ที่10นะ จะเป็นการอธิบายที่ของข้อมูล string นะ เมื่อคราวที่แล้วเราได้ไปอธิบาย การเขียนแบบ ตัว array นะต่อมานี่เป็นการใช้ข้อมูลของ string นะซึ่งข้อมูล string เนี่ยเป็นสายอักขระหรือข้อความในภาษา C ครับซึ่งมีรูปแบบการ แบบเป็นของ array แบบอักขระเลยครับเป็นจุดประสงค์เพื่อเก็บข้อความจากผู้ใช้งานนะโดยเซลล์สุดท้ายของ string จะต้องเขียนเครื่องหมายด้วย slash 0เท่านั้นนะครับ ซึ่งจะเป็นดังภาพนี้นะครับว่าเก็บข้อมูลได้ 10 เซลล์นะโดยเริ่มต้นจากตัวที่0ถึง9ครับถ้าภายในข้อมูลเอาไว้นะว่าตัวสุดท้ายต้องบันทึกค่าเป็น slash 0นะผลการสิ้นสุดของข้อความเลยครับ และข้อมูลนะแต่ละช่องจะถูกบรรจุไว้แบบตามรูปภาพนี้เลยครับ และต่อมาคำสั่งการกำหนดค่าให้ตัวแปร string นะเนื่องจากการกำหนดค่าให้ตัวแปร string ไม่สามารถใช้เครื่องหมายเท่ากับเพื่อใช้ตัวกำหนดค่าได้แบบ เครื่องหมายเดียวกันกับตัวแปรชนิดอื่นนะจึงใช้ เป็นการฟังก์ชันการทำงานกับ string ที่มี คำสั่งมาจาก ตัวนี้ครับซึ่งย่อมาจาก string copy นะ ซึ่งมีรูปแบบการ ใช้งานดังนี้ครับตามตัวอย่างเลยครับ ต่อมาคำสั่งการเปรียบเทียบข้อมูล string นะการเปรียบเทียบค่าภายในตัว string ตัวแปร string เนี่ยโดยทั่วไปมักจะเป็นการตรวจสอบข้อความว่ามีความ เหมือนหรือแตกต่างกันมากเท่าไหร่เนี่ยเมื่อนำไปใช้เป็นประโยชน์เงื่อนไขในการพัฒนาโปรแกรมได้ครับ ซึ่งในภาษา C สามารถเลือกใช้งานคำสั่งในการเปรียบเทียบ string ได้ด้วยคำสั่ง ตามนี้ครับซึ่งมันย่อมาจากคำสั่ง string compare นะ โดยมีหลักการทำงานเพื่อนำ string ชุดแรกมาเปรียบเทียบกับ string ชุดหลังนะครับหากทั้งสอง string มีค่าเดียวกันนะครับ ทั้งสองข้อความมีความเหมือนกันแล้วก็นำมาล้างกันจะต้องได้ศูนย์นั่นเองนะแต่หากข้อความทั้งสองมาล้างกันแล้วไม่ได้ศูนย์นะ ทุกคำสั่งนี้ทำให้ผู้ใช้สามารถนำประโยคประยุกต์กับการใช้งานแบบ string ได้ ระบบการใช้งานคำสั่งนะครับสามารถดูตามตัวอย่างตามโค้ดนี้เลยครับ ต่อมาครับคำสั่งการเชื่อม string นะการเชื่อม string หรือการเชื่อมข้อความการทำได้ผ่านการฟังก์ชัน นี้เลยครับ ซึ่งมาจากคำว่า string concatenation เป็นฟังก์ชันการทำงานในการเชื่อม string ชุดแรกเข้าไป string ชุด2นะซึ่งมีลักษณะการใช้งาน คำสั่งนี้ตัวอย่างนี้เลยครับ ต่อมาครับการใช้คำสั่งนับจำนวนอักขระภายใน string นะ คำสั่งนี้เป็นคำสั่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อนับจำนวนอักขระภายใน string เป็นประโยชน์ในการหาจำนวนอักขระทั้งหมดนะและมักนิยมในการกำหนดจุดสิ้นสุดให้กับการวนรอบ นะครับ และรูปแบบการใช้งานนะจะสามารถดูได้ตามตัวอย่างโค้ดดังนี้เลยครับ และขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ